เรื่องดำเนี่ยด่ายังไงก็เจ็บถูกไหมคะไม่ความจริงอันหนึ่งที่ด่าแล้วเจ็บเนาะแต่พี่ไม่ใช่คนซีเรียสนะคือ <laughs> แน่สิครับพี่พี่เกิดมาขาวสักขนาดนี้พี่จะซีเรียสกับความดำได้ยังไงพี่ลองเกิดมาดูดำเหมือนหนูสิคะพี่จะรู้ว่าความดำเนี่ยมันแบบมันบั่นทอน นะฮะจะบอกว่าน้องพี่จะสอนน้องอย่างนะ น้องจะเป็นอะไรก็ตามหรือน้องจะเป็นคนผิวยังไงก็ตามน้องจะเป็นคนเก่งคนโง่คนไม่ดียังไงก็ตามน้องนะคะน้องอย่าเอาคำคนอื่นมาใส่ใจให้เราเจ็บปวด คำคนอื่นก็คือคำพูดคนอื่น ไม่อาจทำให้เราเจ็บปวดได้ น้องจะมองว่าเฮ้ยพี่เกิดมาขาวพี่พูดได้พี่เกิดมาเป็นตุ๊ด โดนหนักกว่าคนดำเยอะ ถูกปะ แล้วตุ๊ดที่ไม่ได้รูปร่างแบบเล็กๆ mini mini size กระเป๋าอะแต่เป็นตุ๊ดแบบรูปร่างแบบรถถังอะ ตุ๊ดรถถังเข้าใจความหมายไหมคำนี้เพื่อนยังเรียกพี่ว่าตุ๊ดรถถังอยู่เลยอะคิดดูดิ มันเรียกพี่ว่าตุ๊ดรถถังอะมันอินทาใช่ว่าเป็นรถถังอะ แกคิดว่าเจ็บไหม เจ็บแต่เราเอามาใส่ใจไหมลูก ต้องไม่เอามาใส่ใจนะคะพี่จะสอนให้นะ น้องอย่าพยายามไปหาความเท่าเทียมกันในสังคม มนุษย์ทุกคนน่ะ ไม่มีความว่าเท่าเทียมที่แท้จริงคนเราเกิดมาไม่เท่ากันถูกไหมนิ้วห้านิ้วมันยาวไม่เท่ากันเลย คนเราเกิดมาไม่มีใครเหมือนใครสักคนทุกคนมีเอกลักษณ์ของตัวเองมี uniqueness ของตัวเอง มีคุณค่าในตัวเองเราต้องหาคุณค่าให้เจอ แล้วภูมิใจในตัวเรา เข้าใจปะอย่าให้คนอื่นมาบั่นทอนความรู้สึกเราได้ นะคะหรือถ้าน้องยังบอกว่าเฮ้ยพี่หนูยังหาไม่เจอหนูสร้างมาสิลูกคนบางคนนะเกิดมาด้วยความง่ายๆเกิดมาด้วยความแบบเรียบง่ายเกิดมาด้วยความแบบธรรมดาไม่เห็นมีอะไรพิเศษเลยแต่เขาเป็นคนดีในเวลาที่นานพอเขาเป็นคนพิเศษได้ถูกปะ ถ้าเราหาความสิ่งถ้าถ้าเรายังหา uniqueness ในตัวไม่เจอเราสร้างความดีเป็น unique ของเราสิ ถ้าเราเป็นคนดีคนที่คนดีต่อผู้อื่นคนจิตใจงดงามอ่ะอันนั้นคือคุณค่าที่แท้จริง พี่จะบอกให้นะสุดท้ายน้องเชื่อปะ คนเรานะจะเลือกแต่งงานนะน้องอยากมีผัวน้องผู้หญิงนะอยากมีผัวนะสุดท้ายผู้ชายเลือกผู้หญิงที่จิตใจดี พี่บอกเลยว่าร้อยร้อยผู้ชายส่วนใหญ่ชอบผู้หญิงที่จิตใจดีสุดท้ายผู้ชายถ้าแต่งงานเมียสวยนิสัยไม่ดีนะสุดท้ายก็เลิก เพราะมันทนนิสัยไม่ได้ เข้าใจความหมายไหมคนเราอยู่ด้วยกันอะด้วยนิสัยไม่ได้อยู่ด้วยหน้าตา แล้วความสวยนะน้องหลังอายุสามสิบน้องก็รู้แล้วไปไง ความเสี้ยความสวยไปไงเหี่ยวไหมฮะ เหี่ยว ถ้าเรายังหา uniqueness ในตัวไม่เจอเราสร้างความดีเป็น unique ของเราเป็นคนดีคนที่คนดีต่อผู้อื่นคนจิตใจงดงามอันนั้นคือคุณค่าที่แท้จริง